กฏแห่งกรรม เรื่อง แรงบันดาลแห่งกรรมเก่า การระงับเวรจากการผูกเวรผูกพยาบาท มีพระพุทธภาษิตความว่าบุคคลใดผูกเวรว่าผู้นี้ได้ด่าเราได้ตีเรา ได้ชนะเรา ได้รักของเราเวรของผู้นั้นย่อมไม่ระงับลงได้ ส่วนบุคคลใด มิได้ผูกเวรไว้เช่นนั้นเวรของผู้นั้นย่อมระงับลงได้ อธิบายความคำว่าผูกเวร ในความหมายทางศาสนาหมายถึง การผูกใจเจ็บหรือพยาบาทนั่นเอง บุคคลผู้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกยิ่งนานเท่าใด ก็ยิ่งถูกมรสุมแห่งชีวิตรุมเร้ามากเท่านั้น มรสุมดังกล่าวนี้เช่น มีคนดุด่าเสียดสีบ้าง มีคนมาทุบตีประหัตประหารบ้าง ในการแข่งขันในเกมชีวิต เขาชนะเราบ้างและเราอาจจะถูกลักถูกขโมยของอันเป็นที่รักบ้าง เมื่อถูกกระทำเช่นนี้ใครผูกเวรผูกพยาบาท ก็ต้องจองเวรกันอยู่เรื่อยไป มีการกระทำและกระทำตอบอยู่เสมอไม่สิ้นสุดลงได้ บางทีหลายชั่วอายุคน จองเวรกันอยู่หลายชาติก็มี ส่วนบุคคลผู้พิจารณาเห็นโทษของการจองเวรไม่ผูกเวรใคร ผิดพลาดต่อตนก็ให้อภัยเสียประกอบด้วยขันติและเมตตา มีอุดมคติยึดคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นทางดำเนินชีวิต และถือว่า บุคคลประกอบกรรมอันใด ย่อมจะได้รับผลแห่งกรรมอันนั้นด้วยตนเอง พยายามคุ้มครองรักษาตนให้บริสุทธิ์อยู่ด้วยใจอันมั่นคง บุคคลเช่นนี้ย่อมไม่มีเวร เมื่อไม่มีเวรภัยจะมีจากที่ไหน แนวคิดอย่างนี้ มีส่วนสัมพันธ์กับความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมและการเกิดใหม่ จงดูตัวอย่างเรื่องของพระจักขุบาล ในเรื่องที่ท่านมีเวรในอดีตด้วยการประกอบยา ทำให้หญิงท่านหนึ่งต้องตาบอด พอเกิดมาในชาติสุดท้ายท่านจึงมีภัยคือการต้องมีดวงตาบอดในขณะกระทำความเพียร อาจมีคนคัดค้านว่า ท่านตาบอดเพราะทำความเพียรโดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนต่างหากล่ะหาใช่เพราะกรรมเก่าแต่ประการใดไม่ ถามว่า มีอะไรเล่าชักนำ หรือดลบันดาลใจ ให้ท่านเห็นดีเห็นงามในการประพฤติเช่นนั้น ไม่ใช่แรงบันดาลแห่งกรรมเก่าดอกหรือ แรงกรรมมีอำนาจเหนือสติปัญญาอยู่แล้ว สมดังที่พระบรมศาสดาตรัสว่า ไม่มีกำลังใดเสมอด้วยกำลังแห่งกรรม ถ้าสติปัญญามีอำนาจเหนือแรงกรรมแล้ว จะมีนักปราชญ์หรือว่าบัณฑิตใดเล่าจะต้องตกอับหรือผิดพลาดในชีวิต ดังนั้น บัณฑิตจึงไม่ควรก่อเวรไม่ควรผูกเวร เพื่อจะได้ระงับเวรทั้งในปัจจุบันและอนาคต เรื่องเช่นนี้ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระติสสะ ท่านได้เกี่ยวข้องเป็นพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเป็นพระโอรสแห่งพระปิตุฉาของพระบรมศาสดา จึงนับเนื่องเป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่งแห่งศากยวงศ์ พระติสสะบวชเมื่อมีอายุมากแล้ว ปรากฏว่าเป็นพระผู้มีลาภสักการะมากผู้หนึ่ง ชอบห่มจีวรสีสวยรีดเรียบร้อยและนั่งวางภูมิอยู่ที่โรงฉันอาหาร ซึ่งมีเสนาสนะสงฆ์ล้อมรอบ วันหนึ่ง ได้มีภิกษุอาคันตุกะหลายรูปมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้เดินผ่านมาเห็นพระติสสะนั่งแบบภูมิฐานอยู่ เข้าใจว่าเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ จึงได้เข้าไปทำความเคารพ พระติสสะทำเฉยไม่แสดงความเคารพต่อพระผู้ใหญ่เหล่านั้น ไม่รู้จักประมาณตนมิได้กระทำสิ่งที่ควรเช่นสามีจิกรรมคือการแสดงความเคารพอันควรแก่ฐานะเป็นต้น จึงถูกพระอาคันตุกะตำหนิเอา พระติสสะก็เกิดขัตติยมานะขึ้น ถือตนว่าเป็นพระญาติของพระบรมศาสดา พระพุทธเจ้าตรัสตำหนิพระติสสะนานาประการที่ไม่ได้กระทำกิจอันควรแก่อาคันตุกะ เช่นไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับไม่ได้ถามถึงการรับบริขาร ไม่ได้ถามถึงธรรมเนียมความต้องการน้ำดื่ม ไม่นำอาสนะมาให้ ไม่ได้ถามโดยเอื้อถึงการนวดมือนวดเท้าเป็นต้น และแล้ว พระพุทธองค์มีรับสั่งให้พระติสสะขอโทษพระอาคันตุกะเหล่านั้นเสีย แต่พระติสสะไม่ยอมทำอ้างว่าพระเหล่านั้นดุด่าว่าท่านก่อน พระพุทธองค์ตรัสว่าติสสะโทษของเธอมีอยู่จงขอโทษพระเหล่านี้เสีย ถึงกระนั้นพระติสสะก็หายอมไม่ พระภิกษุทั้งหลายจึงทูลว่าพระติสสะนี้เป็นผู้ที่หัวดื้อว่ายากสอนยาก พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พระติสสะจะเป็นผู้ว่ายากสอนยากแต่ในบัดนี้ก็หาไม่ แม้ในอดีตชาติก่อนนั้น ท่านก็เคยเป็นผู้ว่ายากสอนยากมาแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลขอร้องให้พระบรมศาสดาตรัสเรื่องในอดีต พระบรมศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล ได้มีดาบสรูปหนึ่งชื่อว่าเทวละ อยู่ในเขตหิมวันตประเทศ8 เดือน แล้วเข้ามาสู่เมืองพาราณสี ต้องการพักอยู่สัก4 เดือน เพื่อได้ลิ้มรสเปรี้ยวและเค็มบ้าง มาขอพักอาศัยอยู่ณโรงทำหม้อของนายช่างทำหม้อคนหนึ่ง ในเย็นวันเดียวกันนั้น ก็ได้มีดาบสอีกรูปหนึ่งชื่อนารทะ มาจากหิมวันตประเทศเช่นเดียวกัน และมาขอพักที่โรงทำหม้อของนายช่างทำหม้อคนเดียวกันอีก นารทะกล่าวว่าถ้าไม่เป็นการหนักใจ ข้าพเจ้าขอพักในโรงทำหม้อของท่านสักคืนหนึ่งเถิด นายช่างทำหม้อต้องการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ ในโรงทำหม้อของข้าพเจ้ามีดาบสท่านหนึ่งอยู่แล้ว มาพักอยู่ก่อนหน้าท่านเพียงเล็กน้อย หากท่านตกลงกับดาบสนั้นได้ ก็เชิญท่านตามสบายเถิด นารทะจึงทำความตกลงกับเทวละ เทวละก็ยินยอม บอกว่าท่านเลือกนอนเอาได้ตามปรารถนา ครั้นเมื่อถึงเวลานอนจริงๆ นารทะได้กำหนดไว้แล้วว่าเทวระนอนตรงนั้นตรงนั้น เมื่อตนออกไปธุระเวลากลางคืนจะได้ไม่กระทบกระทั่งกัน แต่พอเวลานอนจริง เทวระกลับไปนอนขวางประตูเสียนั่น ตอนดึกนารทะจะออกไปทำธุระส่วนตัว จึงเหยียบเอาชฎาและก้านคอของเทวละ เทวละเกิดความโกรธมาก แม้นารทะพยายามจะขอโทษเท่าไหร่ก็ไม่ยอม ได้กล่าวคำสาปแช่งว่า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ศีรษะของนารทะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ฝ่ายนารทะก็กล่าวบ้างว่า ใครมีความผิดก็ขอให้ศีรษะของผู้นั้นแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเถิด ก็นารทะนั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ระลึกชาติและเหตุการณ์ได้ถึง80 กัป คือในอดีต40 กัปในอนาคตอีก40 กัป จึงลองใคร่ครวญดูว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะของใครจะแตก ได้รู้ว่าศีรษะของเทวละนั้นจะแตกแน่ เกิดจิตเมตตาขึ้นมา จึงใช้อานุภาพของตนนั้นห้ามพระอาทิตย์ไม่ให้ขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้นกลางคืนก็นานเกินไป ประชาชนที่พักอาศัยในเมืองนั้นก็เกิดความเดือดร้อน จึงพากันเข้าเฝ้าพระราชา ขอให้ทำพระอาทิตย์ให้ขึ้นเหมือนเดิม พระราชาทรงสำรวจพระจริยาวัตรทั้งปวงของพระองค์แล้ว ก็ไม่ทรงเห็นข้อบกพร่องแต่อย่างใด ทรงเฉลียวพระทัยถึงการวิวาทของนักพรตว่า อาจมีขึ้นในพระนครของพระองค์จึงตรัสถามประชาชนก็ทรงทราบว่าเมื่อวานนี้มีนักพรตประเภทดาบสสองท่าน มาพักที่บ้านของนายช่างหม้อใกล้เมืองนี้ พระราชาทรงแน่พระทัยว่าการที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากการทะเลาะวิวาทของดาบสทั้งสองเป็นแน่แท้ จึงได้เสด็จไปพร้อมกับข้าราชบริพารและประชาชนเป็นอันมาก ได้ทรงทราบเรื่องทั้งปวงจากเทวละดาบสแล้ว ได้ตรัสถามว่า ทำอย่างไรเทวละจึงจะพ้นอันตรายได้ นารทดาบสถวายพระพรว่า ต้องให้เทวละขอโทษท่านเมื่อท่านคลายฤทธิ์พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมเทวละก็จะปลอดภัยอีกด้วย พระราชาทรงขอร้องให้เทวละดาบสขอโทษ แต่เทวละไม่ยอม พระราชาจึงรับสั่งให้จับเทวละดาบสแล้วให้หมอบลงแทบเท้าของนารทะ นารทะทูลว่าการขอโทษดังนี้เทวละไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจหาพ้นโทษไม่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะนั้นก็จะแตกออกเป็นเจ็ดเสี่ยง นารทะจึงออกอุบายให้นำเทวละลงไปแช่ในสระน้ำให้เอาดินเหนียวพอกไว้ที่ศีรษะพอท่านคลายฤทธิ์ให้เทวละจงดำน้ำลงไปผุดที่อื่นเสีย เทวละดาบสได้ทำดังนั้นนารทะคลายฤทธิ์พระอาทิตย์ขึ้นมา เทวละได้ดำน้ำลงไปแล้วไปผุดในที่อีกแห่งหนึ่งส่วนดินเหนียวได้แตกออกเป็นเจ็ดเสี่ยงทันที พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสประชุมชาดกว่าพระราชาในกาลนั้นก็คือพระอานนท์ เทวราดาบสเป็นพระติสสะหัวดื้อ ส่วนนารทดาบสนั้นคือพระพุทธองค์นี่เอง และแล้วได้ตรัสกับพระติสสะว่า ดูก่อนติสสะ เมื่อภิกษุคิดอยู่ว่าผู้นู้นประหารเราชนะเรา ลักสิ่งของของเรา เวรของผู้นั้นย่อมไม่ระงับลงได้ ส่วนผู้ใดไม่คิดดังนั้น เวรของเขาย่อมระงับลงได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ